EVEANDBOY, your beauty destination.
There is a meaning buried in the sound.
EVEANDBOY, your beauty destination.
โกรธโกรธ
เอาละ
เอาละค่ะและขอเสียงกรี๊ดให้กับมาร์คต้วนค่ะ สวัสดีค่ะ
안녕하세요. I'm this พี่บุโกะ
Yes. Oh my god ตื่นเต้นมาก ๆ นะคะ วันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกคนนะคะสู่งาน EVEANDBOY X Mark Tuan Fan Meeting in Thailand แน่นอนวันนี้เราสองคนค่ะผู้กบค่ะ
วีนะครับ เราสองคนวันนี้ขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กันเลย
ใช่ขอฝากเนื้อฝากตัวกับชาวอากาเซ่ทุกๆคนด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แน่นอนก่อนอื่นขอถามคุณมาร์คต้วนเลยว่ารอบนี้มาเจอแฟนๆชาวไทยต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นยังไงกันบ้างอยากจะให้แนะนำ
ได้
ทักทายเป็นภาษาไทยหน่อยครับคุณวี
Okay, well, there are a thousand of your fans today to came to see you. What would you like to say to them first?
สวัสดีครับ
กรี๊ดอีกค่ะกรี๊ดอีกได้เลยกรี๊ดอีกอากาเซ่กรี๊ดอีกค่ะ ให้รู้ไปเลยว่าคนไทยไม่แพ้ใครในโลกนี้เลย
Okay, please continue.
Well, I didn't think there was going to be this many people.
ไม่ได้คิดที่จะกันเยอะขนาดนี้มากันมากมายขนาด2สัปดาห์
2 สัปดาห์ที่อยู่เมืองไทยรับรองเลยว่าจัดเต็มพอไหมคะ2 สัปดาห์พอไหม พอไหมคะ
Solo concert, and it meant a lot to me that a lot of fans came to support me. And then now we're here with EVEANDBOY, and they're still here. <laughs> I thought they would be tired of me by now. Tired, sick of me, but
เหนื่อยหรือยังเหนื่อยมาร์คหรือยังตอบก่อน
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยแฟนๆ no tired ค่ะ no tired ค่ะ
But yeah, thank you everybody for coming here tonight, and yeah, let's have fun.
ครับผมนะฮะหลังจาก2สัปดาห์เต็มๆที่เขาอยู่ที่นี่
ค่ะ
มามีโซโล่คอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาเขาก็คิดว่าแฟนๆเนี่ยก็น่าจะเหนื่อยกับ
ค่ะ
activity ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นแล้วนะฮะแต่ว่าทุกคนเหนื่อยไหมนะขออีกที โบกมือเยอะๆให้มาร์คหน่อย
เหนื่อยไหมคะตอนนี้เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อย ดิฉันจะยืนพยายามยืนข้างหลังมาร์คต้วนนะคะ จะได้ไม่บังทุกคนนะคะ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปได้เลยนะคะ แน่นอนแต่กิจกรรมในวันนี้ค่ะวีขาทุกคนอดใจรอไม่ไหวทำท่าอะไร Again please.
I didn't see it.
Again please.
Please do it again. Please do it again.
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
น่ารัก Cute cute
น่ารักอ่ะ
น่า
Repeat again. น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะใช่
น่ารักจริงๆด้วยนะคะ
ครับผม
คิดว่าหลายๆ คนก็คงอดใจรอไม่ไหวสำหรับกิจกรรมแบบ special ที่ทาง EVEANDBOY ของเราจัดให้แฟนมีตติ้งครั้งนี้เรียกว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะ และแน่นอนภายในงาน EVEANDBOY x Mark Tuan นะ fan meeting in Thailand ที่นี่ที่เดียวนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าไม่รู้ทุกคนจะพร้อมไปกับกิจกรรมแฟนมีตติ้งครั้งนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามา sound check เสียงกันหน่อยดีกว่าไหมคะวีขา
มาเลยมาเลยเราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายแข่งขวาดีไหม
อ่ะ ฝั่งซ้ายของพี่บุโกะก่อนนะคุณมาร์คต้วน
ที่ทำหน้าที่ฝั่ง We are going to have a sound check between left side and right side.
Okay.
Let's competition.
Half minute please คุณมาร์คต้วน
Let's compete.
half minute please
Okay.
โอเค
Huh?
ฉันก็ได้งูปลาเธอขาเลยต้องเอาวีมาด้วยค่ะหนูขา ถ้าพร้อมเนี่ยเธออยากให้อายหน้าเขานะ อยากให้อายนะจ๊ะฝั่งฉันนะจ๊ะ อ่ะถ้าพร้อมจะเจอคุณมาร์คต้วนแล้วก็เสียงกรี๊ดด้วยค่ะ เอาอีกถ้ามีโอกาสจะบวกให้ค่ะ มีโอกาสจะบวกให้เลยนะคะ
พี่บุ๊ค
วีฝั่งนี้ได้ เธอเก่งมากมีติดต่อด้วย
And one more time for Mark!
เก่งบนเวที
Can you do the game streaming live on the stage?
What game?
What game?
Beat Saber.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  It's a VR game. You have to hold the
Let's go. Let's do it.
Try sing it, sing it. You don't hear anything.
I don't hear. It's too far.
อาจจะไกลเกินไปครับ
Oh, okay.
เครื่องอยู่ไหนฮะ
โอเคโอเคโอเค
ดีแล้ว Sing it.
I need to play one more time.
<laughs> ขออีกหนึ่งรอบหนึ่ง
ขออีกหนึ่งครั้งได้ไหมฮะเพลงมันค่อนข้างยากฮะ
Sing it, sing it, sing it.
อ่ะ
Why you
เพลงอะไร
sing?
ฉันก็ไม่รู้
เป็นไง ตอนนี้โยกอย่างเดียวเลยทุกคน เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรอ่ะ It's gone. Maybe the song is like over. Yeah, I can hear.
Okay.
Sing it. Let's go.
Da-na-na. Da-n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 a.
<laughs> โยกอย่างเดียวเลย
One more time.
Let
One more time, please.
One more time, one more time. Wait, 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 wait. I will tell you. ขอโทษนะครับ ตอนนี้เครื่องเล่นต้องมาใกล้ๆวีฮะ เพราะว่าบลูทูธไปไม่ถึงนะฮะ เข้ามาใกล้ๆกันเลย เข้ามาใกล้ๆวีเลย ได้เลยพี่บุ๊กพี่บุ๊ก
Yeah.
ช่วยผมนะ
Come closer.
มาใกล้ๆผมเลยฮะ เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้ มาเลยมาใกล้ๆผมเลยฮะ Do you like this song? You like it?
Yeah.
Yes.
I think it's a girl. It's a girl.
It's a girl. มาแล้วคำใบ้แรกนะครับ เป็นเสียงร้องของผู้หญิงฮะทุกคน
Swan chan chop ter beb ni beb ni beb ti ter pen tuk trong.
เออ มาแล้ว and
No?
ขอหน้าต่อไปครับ คาราโอเกะครับ วิ่งให้หน่อยฮะ เอาปากเพลงเอาปากกามาวงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ With Thai fan, let's sing it. ชอบเธอ
เป็นทุกโคร
อ่าโอเค
เพลงแรก
ว้าว
ว่าเอาปากกามาวงฮะ
อาปากเกาบาว
เอาปากกามาวง
อาปากกาวาว
เอาปากกามาวง
เอาปากกา
กา
มาวง
บาวง
อ่าฮะ
เอาปากกามาวง
อาปากกาบาวง
The best the best เพลงแรกคุณมาร์คต้วนเก่งมากๆไม่เคยฟังใครร้องเพราะขนาดนี้มาก่อนเลยคุณวีช่วยแปลให้ฟังด้วยค่ะสำหรับเพลงเมื่อกี้นี้บอกว่า
พี่พูดอะไรนะเมื่อกี้
ร้องได้ดีมากๆเลยแฟนคลับอื้ออึงเลย ครับ
You have a good talent in singing Thai song, you know?
So hard.
So hard. ยากยากมาก
ไม่เป็นไรอย่างนั้นเรามีอีกหนึ่งเพลงให้คุณมาร้องคุณมาร์คต้วนขาวคุณจะร้องได้ไหม
Please try again. One more question, one more song.
One more song? Okay.
One more song. Okay.
นี่ ตรงไหนฮะ
ขอคาราโอเกะครับคาราโอเกะมาให้มาก่อนเลยฮะโอเค
อ๋อ คุณวีเหยียบมาข้างหลังนิดนึง
ทำไมฮะ อ๋อเหรออุ้ยขอโทษ
คุณมาร์คมองไม่เห็นคุณวีเดี๋ยวตีมือเลยนะฮะ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
คุณมาร์คเริ่มฮะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราให้สัญญาณนะเดี๋ยวเราให้สัญญาณนะอันนี้นะโอเคถ้าพร้อมแล้วจะเริ่มใน in 3 2 1 let's go.
มองนาน
เกือบแล้วฮะ เกือบแล้ว
Do it.
ๆมองนาน
ฮะ
Keep doing. Keep doing. Keep doing.
ๆคนสวยต้องมองนาน
ว้าว เย้ ว้าวเก่งมาก
Wow.
The best my universe คุณมาร์คตวน
It's amazing.
ๆมองนานๆ
And again,
ต่อ again
I don't know. มองนานๆมองนานๆ
ร้องยังไงนะฮะ
เอางี้ร้องพร้อมกันร้องพร้อมกันเพลงถ้าพร้อมแล้ว Let's sing it together.
เดี๋ยวเราร้องพร้อมๆกัน
มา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 
โอเค
เพลงพร้อมนะครับ
พร้อมไหมคะ หนึ่งสองสาม
มองกัน
คุณคะ คุณจะมา ทำ ทำได้ไงอ่ะ
เก่งมากนี่มีเต้นแบบมั่วๆซั่วๆก็เต้นตามได้เลยเหรอ
คุณมาร์คต้วน again please ได้ไหมฮะ
มองนาน
มองนานๆ one two three
มอง
มองนานๆมองนานๆอ่ะ
คุณสวิต
เก่งมากๆเลย
จริงเก่ง
Wow.
ถือว่าทำได้ดีจริงไหมคะทุกคนค่ะ อ่ะถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราจะมีอย่างที่บอกเลยนะว่าจะให้ทำ mission สุดท้ายแล้วสำหรับ mission นี้อย่างที่บอกกติกาของเราเดี๋ยวจะมีคำ random บนนี้และให้คุณมาร์คต้วนบอกว่าหยุด จะเป็นคำนั้นให้คุณมาร์คต้วนพูดเชิญค่ะคุณวีแปร
The next mission, Thai sweet sentence of EVEANDBOY style will randomly appear on the screen. When you want to stop, you just say หยุด
You okay?
Again, please. หยุด ฮะฮะเริ่มแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอ You just have to say หยุด
หยุด
You have to like try to say this word
Okay.
completely and correctly Thai.
เดี๋ยวเราจะพูดให้เขาฟังหนึ่งรอบ
มาเลย
อยากสวยจึ้ง
ยาสวยจึง
Yes.
นึกถึง Eve and Boy
นึกถึง EVEANDBOY
ว้า
Wow. รอบเดียวได้เลยเหรอ
ว ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
ยาสวยจึงนึกถึง EVEANDBOY
ว้าว
Sorry, Mark, are you Thai? Are you Thai?
อะไรนะ
Are you Thai? เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะ อะไรนะเหรอ
เขาบอกว่ารอบเดียวอะได้เลย
<laughs>
เพราะฉะนั้นทำไมเก่งจังเลยหลายๆคน ถาม
How can you did it in one round? Just only one round.
I don't know.
You don't know? Maybe Thai blood in your like
Maybe.
<laughs> อาจจะมีเลือดคนไทยอยู่ในนี้ก็ได้นะ
ก่อนที่จะพูดเดี๋ยวขออนุญาตก่อน
ครับผม ว่าเลย
นะให้คุณ มาร์คต้วนดื่มก่อน
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
Let's have a drink.
โอเคเดี๋ยวไว้ที่บุโกะค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค มา
Don't forget to say cute, okay?
Oh, one more time?
One more time, one more time.
Okay. Oh,
มาคำต่อไป Okay, listen to me. อยากสวยจึ้ง
อยากสวยจึง
นึกถึง
นึกถึง EVEANDBOY.
Yes, alright.
Bucket hat or cap?
Bucket hat.
Sweet or sexy?
Sexy.
Chiang Mai or Phuket?
Phuket. I haven't been to Chiang Mai a lot.
Mosquito racket or tennis racket?
Mosquito racket. <laughs>
What's your lucky number?
My lucky number 7.
What's your favorite part of your face?
My lips.
What's your special talent?
I can do flips.
Wow.
Yeah.
Which cosmetics must always be carried with you?
Lip balm.
Where is your beauty destination?
EVEANDBOY.